แมนยูไม่จัดไม่ได้แล้ว มาร์ติเนซเป็นงานแขวะฟานไดค์ไม่มีเมม ลิซานโด มาร์ติเนซกองหลังทีมอาแจกเป้าหมายสำคัญอีกรายของแมนยูไนเต็ดแสดงความเป็นขุนพลผีแดงเลือดข้นตั้งแต่ยังไม่ได้ย้ายต้นสังกัดด้วยการเปิดปากแขวะใส่เฟอร์จิลฟานไดค์ปราการหลังจอมแกร่งของลิเวอร์พูลแบบไม่คิดเกรงใจเลยแม้แต่น้อย มาร์ติเนซขุนพลทีมชาติอาร์เจนตินาตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพอีกรายในซัมเมอร์นี้ของแมนยูไนเต็ดซึ่งเอริกเทนฮากกุนซือดัตช์กระหายได้ตัวลูกทีมรายนี้มาร่วมงานกันอีกครั้งในพรีเมียร์ลีกขณะเดียวกันดาวเตะวัย 24 ปีแสดงความต้องการอย่างชัดเจนเช่นกันว่าสนใจไปวาดลวดลายในเมืองผู้ดีและน่าจะลงเอยกับผีแดงแม้จะได้รับการทาบทามจากอาร์เซนอลอีกสโมสรของอังกฤษเช่นกันก็ตามกระทั่งถึงขณะนี้ฟาบิซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังเผยว่าแมนยูไนเต็ดเสนอค่าตัวของมาร์ติเนสให้กับแชมป์ลีกดัตช์พิจารณาสูงกว่าข้อเสนอของเดอะกันเนอร์แต่ก็ยังไม่มากพออย่างที่อาแจกต้องการการย้ายทีมจึงยังเป็นไปไม่ได้แม้ตัวนักเตะจะตกลงสัญญาส่วนตัวกับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้แล้วก็ตามจบจนล่าสุดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม มาร์ติเนสซึ่งติดธงไปแล้ว 7 นัดเผยว่าสามารถรับบทแบ็กซ้ายได้เช่นกัน และมีฟาบิโอ คานาวาโรอดีตกองกลางร่างเล็กของทีมชาติอิตาลีเป็นฮีโร่ เนื่องจากเขาเองเนี่ยก็มีความสูงเพียงแค่5 ฟุต 8 นิ้ว แถมไม่วายแขวะใส่ฟานไดค์ยอดเซนเตอร์ฮาล์ฟของลิเวอร์พูลอีกด้วย มาร์ติเนสเผยกับเดอะมิเรอร์ว่าคานาวาโรครองบอลได้ดี และแม้จะไม่สูงใหญ่ แต่เขาก็เข้าหาบอลทุกครั้งราวกับว่ามันเป็นการเข้าปะทะครั้งสุดท้ายเพื่อการกำชัยชนะ ผมรักสไตล์นี้และผมก็ชอบเขา ผมไม่อยากเป็นเหมือนเฟอร์จิลฟานไดค์ความสูงของเขามันเป็นข้อได้เปรียบ แต่ถ้าหากคุณไม่มีคุณสมบัติด้านอื่นมันก็โคตรไร้ประโยชน์เลย ตำแหน่งโปรดของผมคือเซนเตอร์ฮาล์ฟผมเริ่มเล่นเป็นมิดฟิลด์มาก่อน แต่ผมเรียนรู้ถึงคุณสมบัติการเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เล่นเกมรุกภายใต้การคุมทีมของเทนฮากผมสามารถดูแลตัวเองได้